โรงเรียนโพธิ์ชัยชนูปถัมภ์ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนโพธิ์ชัยชนูปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101เป็นโรงเรียนขนาดกลางตั้งอยู่เลขที่ 114 หมู่ 17 ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาได้แก่ นายอุดมศักดิ์พรหมพิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์และนางสาววิไลรัตน์พามนตรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์มีข้าราชการครู 29 คน พนักงานราชการ 5 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน ลูกจ้างชั่วคราว 3 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน และครูธุรการ 1 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวนนักเรียน 515 คน จำนวนห้องเรียน 19 ห้องเรียน โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขโดยได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ได้ดำเนินการห้องเรียนสีขาว โดยขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้าน มีองค์ประกอบคือ 1. มีแหล่งเรียนรู้ 2. ดูแลช่วยเหลือ 3. เอื้อเฟื้อคุณธรรม 4. สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม มีการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาว แบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายวิชาการ รับผิดชอบดูแลช่วยเหลือ ช่วยสอนการบ้าน ประสานเพื่อน และครูประจำวิชา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีความเสี่ยงติดศูนย์รอมศ 2. ฝ่ายการงาน รับผิดชอบเกี่ยวกับความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ของมุมความรู้ต่างๆ ในห้องเรียน รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หากพบว่าชำรุด แจ้งครูที่ปรึกษาเพื่อประสานงานอาคารสถานที่ซ่อมแซมทันที 3. ฝ่ายกิจกรรม ดูแลเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมรณรงค์งดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมต้านยาเสพติด กีฬา ดนตรี ศิลปะ โดยประสานงานกับคุณครูและผู้ปกครอง 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน คอยสังเกตตรวจสอบสารเสพติด อาวุธ เฝ้าระวังการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ยาเสพติดอื่น ๆ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์อื่น ๆ ดูแลตรวจตาแหล่งที่มีความเสี่ยงต่างๆ ภายในโรงเรียน รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านั้น หากไม่สามารถแก้ไขได้ แจ้งคุณครูเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป ทั้งนี้งานทั้ง 4 ฝ่ายจะมีหัวหน้าห้องเป็นคนคอยกำกับดูแล การดำเนินงานของทุกฝ่าย คอยประสานและแจ้งผลการดำเนินงานให้คุณครูที่ปรึกษาทราบ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทุกเดือน และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนดีเด่นทุกภาคเรียน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักเรียนดำเนินงานกิจกรรมต่อไป นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดเช่น กิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด การสนับสนุนนักเรียนจัดกิจกรรมดนตรี กีฬา และศิลปะ กิจกรรม To be number one 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการปฏิบัติงาน 5 ขั้นตอน 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูที่ปรึกษามีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% นอกจากนี้ ครูที่ปรึกษาและครูประจำวิชาใช้การสังเกตและบันทึกพฤติกรรมนักเรียนรายบุคคล จัดทำระเบียนสะสมของนักเรียน จัดทำแบบประเมินตนเอง SDQ แบบวัด EQ และอาจมีการสัมภาษณ์นักเรียนเพิ่มเติม เพื่อให้ได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ให้ตรงตามความเป็นจริงมากที่สุด โดยครูที่ปรึกษาจะดูแลในห้องที่ตนเองเป็นที่ปรึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เพื่อจะรู้จักผู้เรียนและสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนได้อย่างทั่วถึง 2. การคัดกรองนักเรียน ข้อมูลที่ได้จากการเยี่ยมบ้านจะนำมาคัดกรองนักเรียน โดยแบ่งเป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา จากนั้นครูที่ปรึกษาร่วมกับหัวหน้าระดับชั้น คัดกรองนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆ มายังงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ฝ่ายกิจการนักเรียน เพื่อให้ได้ทราบข้อมูล และสรุปรวมเป็นข้อมูลของโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาส่งเสริม และป้องกันแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน มีการจัดโครงการกิจกรรม โดยความร่วมมือกันของคณะครูและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่มอย่างเต็มศักยภาพ เช่น การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรม To be number one เพื่อส่งเสริมความสามารถนักเรียนได้แสดงออก และใช้เวลากับสิ่งที่สนใจมากกว่ายาเสพติด กิจกรรมสนองนโยบายการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมในทุกระดับชั้น การจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ในทุกระดับชั้น มีโครงการกิจกรรมที่มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เช่น กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการในทุกกลุ่มสาระ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับภาค การจัดการแข่งขันกีฬา กรีฑาภายใน และคัดเลือกนักเรียนแข่งขันกีฬา กรีฑาระดับอำเภอ และระดับจังหวัดเป็นต้น 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา โรงเรียนมีกระบวนการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน เช่น การป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านการเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพ การป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ การป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านพฤติกรรมนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติด โดยโรงเรียนมีการจัดชุมนุมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ชุมนุมเกมคณิตศาสตร์ ชุมนุมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ชุมนุมน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ชุมนุมศิลปะ ชุมนุมดนตรี ชุมนุมนาฏศิลป์ ชุมนุมเสมารักษ์โรงพักน้อย ชุมนุมฟุตบอล ชุมนุมแบดมินตัน ชุมนุมสภานักเรียน เป็นต้น 5. การส่งต่อ โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ได้จัดให้มีการส่งต่อนักเรียนที่มีความต้องการความช่วยเหลือทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การส่งต่อภายใน เช่น กรณีที่ครูที่ปรึกษาไม่สามารถช่วยเหลือให้การแก้ไขปัญหาของนักเรียนในที่ปรึกษาได้ โดยการปรึกษาร่วมกับหัวหน้าระดับชั้น และส่งต่อให้ครูฝ่ายแนะแนว หรือครูนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน ใช้หลักการทางจิตวิทยาในการให้คำปรึกษา และหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป การส่งต่อภายนอก เช่น นักเรียนที่ตรวจพบสารเสพติด โรงเรียนจะเป็นผู้ประสานงานกับฝ่ายปกครอง และโรงพยาบาลโพชัย เพื่อส่งนักเรียนไปบำบัดรักษาตัว เมื่อหายแล้ว นักเรียนกลับมาเรียนได้ตามปกติ 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์มีมาตรการการบำบัดรักษา และมีเครือข่ายในการบำบัดรักษา โดยประสานงานขอความช่วยเหลือไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพชัย ฝ่ายปกครองอำเภอโพชัย โรงพยาบาลโพชัย เพื่อเข้าตรวจสารเสพติดภาคเรียนละ1ครั้ง เมื่อพบนักเรียนที่มีการใช้สารเสพติด จะนำเข้ารักษาในโรงพยาบาลโพชัย อำเภอโพชัย เพื่อให้คำปรึกษาและบำบัดรักษา โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในห้องพยาบาล เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือติดตาม แก้ไขพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ได้ทำการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์หน้าบริเวณห้องพยาบาล เพื่อเป็นช่องทางแจ้งข้อมูลข่าวสาร และมีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์และมีทีมงานจากโรงพักน้อยในโครงการ 1 โรงเรียน 1 โรงพัก โดยมีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้และวิธีการป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากยาเสพติด สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ ได้จัดทำบันทึกความร่วมมือภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขเพื่อประกาศเจตนารมณ์ในการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง และความสงบสุขของนักเรียนในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์สร้างความเชื่อมั่นและอุ่นใจให้กับผู้ปกครองนักเรียน อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรม โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาดำเนินการให้บรรลุผลสำเร็จ โดยโรงเรียนได้จัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานสาธารณสุข ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สถานีตำรวจภูธรอำเภอโพชัย เครือข่ายผู้ปกครอง และโรงเรียนต่างๆ โดยโรงเรียนมีการกำกับติดตาม การแต่งตั้งคณะดำเนินงาน การกำกับติดตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีแผนการดำเนินงานกำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงานของกิจกรรมต่างๆ สถานศึกษาดำเนินการตามกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ 4 ต้องคือ 1. ต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 2. ต้องมีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดปีการศึกษา 3. ต้องมีระบบข้อมูลการดำเนินงาน 4 ด้าน ได้แก่ ระบบการป้องกันด้านการเฝ้าระวัง ระบบด้านการดูแลช่วยเหลือ และระบบด้านการบริหารจัดการ 4. ต้องมีเครือข่ายประสานงานในการทำงานระหว่างนักเรียนผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน 2 ไม่ คือ 1. ไม่ปกปิดข้อมูลกลุ่มเสี่ยง กลุ่มติดและกลุ่มขายยาเสพติด 2. ไม่ผลักปัญหาให้นักเรียนออก โดยให้นำไปบำบัดรักษาเมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์มีนโยบายยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินโครงการ และยังได้จัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพชัย โรงพยาบาลโพชัย และสถานศึกษาเครือข่าย โดยมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสม ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ โครงการรูปแบบช่วยเลิกบุหรี่ และป้องกันนักสูบหน้าใหม่ รวมทั้งตรวจสุขภาพนักเรียน ให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพทุกภาคเรียน สถานีตำรวจภูธรอำเภอโพชัย ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาอย่างต่อเนื่อง ได้นำนวัตกรรม To be Number One Model มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขภายใต้กรอบแนวคิด เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดและอบายมุขมีชีวิตพอเพียง สถานศึกษาได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ ปีการศึกษา 2557 ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวต้านยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ได้รับรางวัลระดับเงิน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาต้นแบบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2567 ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ได้รับการคัดเลือกการประกวดโครงการ To be Number One ประจำปี 2567 ประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดชมรมดีเด่นระดับชาติ โรงเรียนโพธิ์ชัยชนูปถัมภ์ขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง